ครับตอนนี้ครับสำหรับเวลานะครับขยับไปเรื่อยๆครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้ความจริงแล้ว
ส่วนผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับตอนนี้สั่งลูกทีม เร่ง เพื่อให้มีอะไรเกิดขึ้นบนสกอร์
น้ำมุดดันผู้เล่นขึ้นสูงเลยนะครับน้ำมุดนี่ไม่อยากจะยิงลูกจุดโทษ เออน้ำมุดนี่ไม่อยากจะยิงลูกจุดโทษดันขึ้นสูงเลยอาภิเชษมิ่งเมือง อาภิเชษถ่ายบอลมากราบด้านซ้ายอาภิเชษบินทางด้านซ้ายโอ้
ยังครับยังทันครับโอ้น้ำมุด
ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขห้าของน้ำมุดครับนี่ สิทธิชัยโพธิสารเห็นท่าไม่ดีสกัดไว้ก่อน อ่ะเป็นฝั่งของบักดองจะได้ลุกบ้างครับท่านพรชัย อ่ะ
ครับ
เปลี่ยนกันบุกบ้างครับนี่
ครับผลัดกันรุกผลัดกันรับ
เฮ้ย
ไปแล้วครับว่ายังไงครับอ่าน้ำมุดตัดขึ้นมาได้
น้ำมุดมีจังหวะสวนกลับไหมเอ่ย
ตอนนี้บักดองยังได้ลูกอยู่ ว่ายังไง
กลางสนามก่อเกียรติสวัยข้างหน้ามีเจ้าบอม
ไปแล้วครับสับมาข้างหน้า เจ้าบอมรออยู่ว่ายังไงสับไกลแล้วครับ
เจ้าบอมปั่นสวยๆโอ้ย มันเมาไม่โดนศีรษะมันไปโดนจมูก
สร้างความหวาดเสียวให้กับบักดองสี่นะครับ สี่ห้าครั้ง
กะจะโคกันนะครับนี่เจ้าปิง เกือบได้ไปแล้วครับเจ้าปิงนี่ลูกละห้าร้อยเชียวนะครับนี่อัดฉีดคนเดียวนะครับนี่ อาภิเชษมิ่งเมือง มี เอฟ ซี ส่วนตัวด้วยนะครับนี่
เอาน้ำอุด ตอนนี้
น้ำมุด
โอ้โห
น้ำมุดโซเก
ว่ายังไงโอ้โห ส่องเลยครับสับไกลเลย ได้โอกาส
แลกกันคนละหมัดครับแลกกันคนละหมัด น้ำมุดดักไว้สี่ตัวประการหลัง
ว่ายังไงตัดขึ้นมาอีก
สามโด ขึ้นมา ในฝั่งของบังดองน้ำมุดรับบอลไว้ได้น้ำมุดประสานสมนึก
ได้ครับเอาแล้ว
<laughs> น้ำมุดเรียกฟาวได้ครับนี่ <laughs> มันวิ่งไม่ไหวแล้ว <laughs> เป็นลูกสูตรของน้ำมุดแล้วครับสาดบอลยาวๆโด่งๆสูงๆนะครับนี่ทิ้งผู้เล่นไว้ที่อยู่ข้างหน้านะครับนี่ รอโฉบขึ้นมานี่มาลุ้นกันครับน้ำมุดจังหวะใกล้ๆจะสุดท้ายกันแล้วครับฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการ
หมายเลข สิบเก้าน้ำมุด
อ้าว
ผู้ให้คำตอบ
นานไงล่ะครับนี่
ไปแล้วครับว่ายังไง โอ้โหไม่ผ่านการสกัดของบักดองสี่
บักดองเอาบอลขึ้นมาหมายเลขสิบห้าโอ้ไม่ผ่านผู้เล่นน้ำมุด
ครับว่ายังไง หมายเลขเจ็ด บักดองตัดลูกขึ้นมา
หนึ่งสองอาภิเชษ
ว่ายังไงครับโอ้โหได้อีกแล้วครับนี่
ว่าไงเจ้าปิง เอาปิงก็เอาห้าร้อย
จับได้ครับ
อย่าลืมนะครับปิงนี่มี เอฟ ซีอาทิตย์
ยังยังครับยังยัง
คนเดียวนะครับนี่ห้าร้อยบาทนะครับเจ้าปิงหมายเลขสิบเอ็ดนี่แหละครับนี่ เอาละครับมีเสียงนกหวีด ว่าอย่างไร ไปฝั่งไหนท่านพรชัย
ครับ ต้องรอครับ ต้องรอ
โอ้ไม่ได้มองเลย
ครับ
น้ำมุดจะได้ตั้งเตะนะครับในเขตเส้นประตูของตัวเอง เตะไม่ขึ้นแล้วหมดแรงแล้วครับอาพิเชษมิ่งเมืองเจ้าบอม บอลต่อครับไม่มีเสียงนกหวีดเออ
ว่ายังไงครับโอ้โห บักดองหมายเลขสองครับ เซฟไปก่อนตัดลูกออกข้างสนามไปน้ำมุดจะได้ลูกทุ่ม <laughs>
ลูกละห้าพันเชียวนะครับนี่บักดองหมู่ที่สี่
โอ้โหเยอะมากครับ
โอ้ มีผู้อัดฉีดเยอะเลยครับนี่
ตอนนี้นี่
น้ำมุดทุ่มไกลถึงเขตหน้าประตูบักดองเลยครับนี่เอาเอาบอลออกมายังบักดอง
ยังยังครับบักดองได้ลูกอีกครั้งหนึ่งครับ
บักดอง บักดองมาสวนกลับทันควันบักดอง
ว่ายังไงยังยังครับ
โอ้ ขึ้นมาทันนะครับน้ำมุดนี่
ครับขยับขึ้นขยับลงครับผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการ
อ้าวเจ้าบอมพีรวัตรมูลมั่งครับเรียกฟาวจากผู้เล่นของน้ำมุด เป็นลูกตั้งเตะของบักดองหมู่ที่สี่โดยหมายเลขสิบพีรพัฒน์มูลมั่งครับนี่เจ้าบอมไก่ชน อ่ะเสียงสตาร์บอกยิงเลย นะครับ เอฟ ซี เสียบอมนะครับนี่อัดฉีดเฉพาะเสียบอมลูกละห้าร้อยบาทนะครับนี่เอ่อ เอฟ ซี ส่วนตัวนะครับอัดฉีดลูกละห้าร้อยบาท
ไปแล้วครับว่ายังไงโอ้โหน้ำมุดสกัด
สงสัยจะไม่ได้ซะแล้วเสียบอม
ขึ้นมาได้ทุกครั้งซับไกลครั้งโอ้โห
โอ้ ย ลักไก่ในจังหวะที่น้ำมุดเผลอนะครับนี่กะซองนอกเขตโทษเลย
ไม่ได้ครับสองทีมนี้เนี่ย
เออ น้ำหนักนี่ได้เลยครับท่านพรชัยน้ำหนักได้เลยครับทิศทางมันขาดไปนิดเดียว
ได้เลยครับ
น้ำมุดเปลี่ยนตัวหมายเลขแปดออกครับนี่ไหนหมายเลขแปด
สิบสามเข้า
หมายเลขสิบสามเข้ากิตติพัฒน์มีฤทธิ์ครับนี่หมายเลขแปดออกประสานสมนึกครับ อ่ะสอง เปลี่ยนคนเดียวเปลี่ยนคนเดียว โอ้ยวิ่งมาสองคน เตะไม่ขึ้นแล้วท่านบอลชัยป๋า
ครับตอนนี้
เตะไม่ขึ้นแล้วน้ำมุดเบียดแย่งบอล
ครับ
เล่นสูงเล่นสูง
ยังครับ
ยกขาสูง
ยัง ยังไม่สงบศึกนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการทีม ระหว่างท่านอัตโกวิทกับท่านทิพย์วิมลนี่ <laughs> มาตกลงกัน
มีโอกาสสูงจะได้เตะลูกโทษ มา
มา
อยู่ดีๆมีโอกาสครับข้างหน้าผู้เล่นของบักดองนี่เต็มพึบแล้วครับนี่
ไปอีกแล้วครับว่ายังไงครับ
โยนสวยซะด้วยบักน้ำมุดโอ้
โอ้โห
น้ำมุด ปล่อยให้ออกนะครับนี่ปล่อยให้ออกเส้นหลัง
ตอนนี้อาศัยลูกยาวอย่างเดียวครับ
โยนอย่างเดียวครับน้ำมุดไม่มีวิชากันแล้วครับนี่ ไม่ต้องไปลีลาไม่ต้องไปโชว์เก๋า ได้จังหวะมองหาเพื่อนแล้วโยนแม่นๆเลยครับไปอีกแล้วครับน้ำมุด
เอาไปอีกแล้วครับนี่
วิ่งสู้ฟัดน้ำมุดไปที่หมายเลขสิบสามน้ำมุดทันไม่ทันทันไม่ทันเอาเอา
ไปเจ็บสามโอ้โห โอ้โห
เข้าใหม่เข้าไปใหม่แรงยังดีกิตติพัฒน์มีฤทธิ์ครับนี่
ครับ ลูกบอลก็เร็ว
เอ อ
ผู้ตามก็เร็ว ครับก่อนกองเชียร์นะครับยังเต็มนะครับตอนนี้
แซะ แซะข้างหลังครับแซะข้างหลัง จังหวะมันไม่แรงแล้วครับแต่มันแซะข้างหลังนะครับ
กอง
ผิดกติกาครับ
กองเชียร์ทั้งสองทีมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้ นับเวลาไปเรื่อยๆครับ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราจะมานับเวลาร่วมกัน
จะทำอะไรก็รีบทำนะครับนี่ถ้าไม่อยากตัดสินด้วยการยิงลูกจุดโทษนี่ โอ้โหขยันมากน้ำมุดนี่
ครับจะเป็นการเตะจากหน้าประตู
บักดองมองมาที่หมายเลขสิบเจ็ดวิ่งฉลับขึ้นไปแต่ไปไม่ถึง
ครับไม่ผ่านการสกัดของน้ำมุดนะครับ
เออ
ลูกยังอยู่กลางสนามขยับอีกแล้วครับน้ำมุดตัดขึ้นมาได้ครับ
ก็ยังอยู่น้ำมุด บอลมาหวดอย่างเดียวท่านบอลชัย
ยังครับ
เออ
ยังยัง
บอลมาหวดอย่างเดียว
เอาแล้วครับตอนนี้ เอา
ฟังเสียงนกหวีดครับลูกได้เปรียบนะครับให้เล่นต่อกรรมการให้เล่นต่อ
ครับไม่รู้ใครเป็นใครว่ายังไงครับโอ้โห โอ้ซ้ายไปครั้งโน้
โอ้ สองหลายครั้งแล้วครับนี่หมายเลขสิบแปดของบักดองมันกดไม่ลงนะครับนี่โอ้ย น้ำมุดขอเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
สิบหกเข้าสิบเจ็ดออก
เปลี่ยนไม่จำกัดนะครับนี่ เปลี่ยนได้ตลอด ออกแล้วเข้าไม่ได้นะครับ
ครับตอนนี้เริ่มเก็บเก็บตัวจริงแล้วครับ แล้วก็ส่งตัวจริงๆไป
บอลมันยังเสมอกันอยู่แก้เกมแก้เกม นามูดมาที่กลางสนาม มาแล้วครับเข้าใหม่แรงยังดีหมายเลขสิบหก
เข้าไปได้เล่นลูกเลยนะครับสำหรับน้ำมุดหมายเลขสิบหก น้ำมุดตัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
สุริยามีฤทธิ์แม่ไม่ผ่านผู้เล่นของบักดองไปที่หมายเลขยี่สิบของน้ำมุด
ก็ถือว่าคู่นี้นะครับ
บักดองล็อกหนึ่งล็อกสองมองหาเพื่อนแหมมันไปไม่ได้นะครับมันมีช่อง กำลังมองหาช่องอยู่แต่มันไม่มีเอาเบอร์สิบสามเข้าใหม่นะครับนี่แรงยังดี
ครับแรงแรง
เบอร์
น้ำมันน้ำมันยังเต็มถังนะครับทั้งสองทีมนะครับตอนนี้
หมายเลข ไปแล้วครับก่อเกียรติสวายหมายเลขสิบแปดบักดองประคองบอลอยู่หนึ่งสองครับนี่ ใจนะมันไปได้ครับแต่ขามันหมดกำลังแล้วนะครับนี่
ตอนนี้ผู้จัดการทีมทั้งสองทีมนะครับ
เพราะว่ารอบแปดทีมนี่เราเพิ่มเวลาขึ้นมานะครับเนี่ยไม่ใช่เตะเวลาเท่าเดิมเหมือนรอบแรก <laughs> เราเพิ่มเวลามาสามสิบนาที
ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าไผเป็นไผแล้วครับนี่
น้ำมุกน้ำมุดเตะเติมเกมลุกขึ้นไปอีกครับน้ำมุดเนี่ย
ระหว่าง บักดองกับน้ำมุด
อาทุ่มไกลมาสุริยามีมีฤทธิ์
โอ้โห
ยังไงโอ้โห
ลูกยังอยู่
สกัดออกมาได้ครับบักดอง ข้างหน้ามีผู้เล่นของบักดองคนเดียวครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดสุริยามีฤทธิ์ดึงบอลไว้ก่อน
เอา มาแล้วครับ
มาให้เพื่อนหมายเลขสิบเจ็ดบักดองหมายเลขสิบเจ็ดบักดอง
ไปแล้วครับตอนนี้ว่ายังไง ลบหนึ่งสองก็ไม่ผ่านน้ำมุดสกัดขึ้นมาได้ครับ
สิบเจ็ด น้ำมุดยังดักไว้อยู่เลย มาน้ำมุดจะได้สวนกลับบ้างครับนี่
หมายเลขยี่สิบมองหาเพื่อนแล้วครับตอนนี้
เออ
เอามายังไงอ้าวลูกออกข้างไปครับน้ำมุดจะได้ทุ่มครับ ครับน้ำมุดเรียกฟาวได้ครับ ตอนนี้เวลาขยับไปเรื่อยๆครับ ส่วนสกอร์ยังนิ่งนะครับตอนนี้ฝั่งสกอร์
ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมายเลขเจ็ด สังวาน ผู้ให้คำตอบ
ส่งผู้เล่นไปเต็มนะครับนะจัดเต็มเลยครับน้ำมุดนี่อยู่ที่ฝั่งของบักดอง ในช่วงท้ายๆกันแล้วครับนี่ โยนไม่ขึ้นนะครับนี่โยนไม่ขึ้น บักดองจะได้สวน บักดองอาภิเชษล็อกหนึ่ง
ว่ายังไง
ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขสี่ของน้ำมุด
ก็ไม่ผ่านครับ <laughs> ผู้เล่นนะครับตอนนี้นี่ก็ <laughs> รอสัญญาณอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ประคอง ใครจะเหนือใครจะใต้
ไปแล้วครับบักดองฉวยโอกาส
ครับมีโอกาสแล้วก็ว่ายังไงครับ
อาภิเช
เอาเร็ว
ษอาภิเชษ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห
บอกแล้วอย่าเผลออย่าเผลอ
ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ครับ ฝั่งบักดองครับ สร้างปาฏิหาริย์มาได้แล้วครับตอนนี้
โอ้ โห จังหวะสุดท้ายนาทีมันก็พอได้เลยครับเนี่ย ไก่จะปิดสกอร์เลยครับเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้ครับท่านรองเนี่ยผมบอกแล้วว่าทุกเวลา
เออ
วินาทีนี่
มา
<laughs>
รับไปเลยนะครับบักดองหมู่ที่สี่ห้าพันบาทครับ
ครับ จนได้เลยครับ
เอ อโอ้ผู้สนับสนุนเยอะมากครับนี่
ครับ
ไม่รู้อยู่ไหนบ้าง
แจ็คพอตแตกเลยครับ
ครับผม
ท่านรอง
ลิเกปิดโลงครับเขาเรียก
ตอนนี้ว่ายังไงครับ น้ำมุด บักดองตัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขยี่สิบน้ำมุด ยังนะครับยังยัง ยังยัง คำตอบ <laughs>
มันเตะวืดครับนี่
อะไรครับ อะไรครับ
เตะวืดบอลไปโดนมือครับนี่
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วครับ
อ่ะมาลุ้นกันครับน้ำมุด <laughs> ในจังหวัดน่าจะท้ายๆกันแล้วครับนี่ โอ้โห ฟังเสียงนกหวีดนะครับ บักดองเรียกกำแพง โอ้ น้ำมุดขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับนี่ หมายเลขสิบห้าออกครับหมายเลขสิบห้าออกหมายเลขสองเข้าน้ำมุด
ครับน้ำมุดจะได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านมุมธงทิศตะวันออก ยังยังครับยังยัง ยังไม่พ้นเขตอันตรายนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้โห เข้าทางบักดองเลยครับนี่ได้พักแล้ว
<laughs>
อ่ะมาที่บักดองกันต่อครับ บักดองมาเลขสิบห้าบักดอง เจ้าบอมเก็บบอลมาได้เจ้าบอมอยู่ข้างหน้ามีหมายเลขสิบเจ็ดถ่ายบอลมาที่หมายเลขสิบเอ็ดคืนกลับมาที่เจ้าบอมเจ้าบอมหนึ่งสองเจ้าบอม บักดอง อาพิเชษโอ้โห
ทดเวลาสามนาที
เอาพอได้หายใจครับเดี๋ยวทดเวลาบาดเจ็บสามนาที
ยังนะครับสามนาทีอันตรายนะครับจะบอกให้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
กองเชียร์บักดอง ปรบมือนึกว่าหมดเวลาเออ โอ้ พรุ่งนี้นะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสามนาฬิกา นะครับ บักดองยังไม่ลด มา อ่ะน้ำมุด น้ำมุด น้ำมุดยังสู้ เป็นยังไงท่านพรชัยหมดแรงหรือยัง
ยังยังครับ
เออ
ยังสู้ครับยังสู้ครับ
เออ อ่ะสตาฟบักดองเข้าไปดูครับ เอาไปยังไงนะ <laughs> ไปยังไงเอ้า <laughs> โอ้ย มาแล้ว <laughs> เอาวิ่งกลับเร็วเร็ว เร็วอ่ะวิ่งเร็วโอ้โห เสียกุ้ง <laughs>
<laughs>
ไม่กลัวหรอก คลายเคยบอง
เจ้าปิงว่ายังไงเจ้าปิง <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับน้ำมุดหมายเลข อ่ะต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีน่าจะช่วงท้ายกันแล้วครับนี่ เออ มีธงลายแมนล้ำหน้านะครับนี่ ล้ำหน้าไปแล้ว อ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วจะเปลี่ยนตัว ผลปรากฏว่าบักดองหมู่ที่สี่เข้าสู่รอบที่ทีมสุดท้าย ตามบักดองหมู่ที่สามเข้าไป